สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโจ๊กนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูวิธีการปรับการใช้งานของ Finisher ของเครื่อง Advanced นะครับ หกสองเจ็ดห้า นะครับ หกสองเจ็ดห้า นะครับว่าวิธีการปรับใช้งานพวก Copy นะครับ Print นะครับ หรือการสั่ง Print งานออกจากพวก ยู เอส บี นะครับ ให้ออก tray ต่างๆของ Finisher นะครับ ซึ่งจะแยกออกมาเป็น tray บนเขาเรียก Tray A นะครับ Tray B Tray C นะครับ ก็คือก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ก็อยากแยกประเภทงานต่างๆนะครับ ออกเป็น tray นะครับ ทีนี้ผมอ่ะจะพามาแนะนำนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเข้ามาล็อกอินเครื่องก่อนนะครับ เพื่อเข้าไปตั้ง Service Mode นะครับ โดยการกดปุ่ม Setting Registration นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีล็อกอินนะครับ System ไอ ดี นะครับ ก็จะเป็น เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง นะครับ PIN หรือ Passcode นะครับ ก็จะเป็น เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง นะครับ กดล็อกอินนะครับ ตัวนี้มันบอกให้รี reset PIN นะครับ เราไม่ต้อง reset หรือ change PIN นะครับ เราก็กด cancel ไปนะครับ อ่ะ ต่อไปเข้าไปที่เมนูฟังก์ชันนะครับ เข้ามาที่ common setting common นะครับ แล้วก็จะมี paper output setting นะครับ จะมีหัวข้อ output tray setting นะครับ ก็จะมีหัวข้อนะครับต่างๆเลยนะครับ ก็จะมีแยกออกมาตัวลูกศรนี้ก็จะอ่ะบอกนะครับ ก็จะมีการแจ้งว่า T A B C นะครับ ทีนี้การเซตค่าเครื่องต่างๆนะครับ มันจะมี number number หนึ่ง number สองนะครับ number หนึ่ง number สอง หมายความว่าอันดับแรกนะครับ copy ให้ออก T B นะครับ ถ้า T B เต็มให้ออกมาลำดับสองก็คือ T C นะครับ อันนี้ access store file ก็อาจจะเป็นปริ้นผ่าน ยู เอส บี นะครับ ถ้าเราปริ้นออกมาอันดับแรกก็คือให้มาที่ T B นะครับ ถ้าถ้าเต็มให้มาที่ T C นะครับ นะครับ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าต่างๆที่เราต้องการนะครับ อย่าง T A เนี่ยครับ ก็จะมีนะครับ แยกออกมานะครับ ก็จะมี Other นะครับ จะมี Fax นะครับ มีงานต่างๆที่ไม่ใช่นอกเหนือจากนี้ หรืองาน Receive นะครับ นะครับ ก็จะออก T A นะครับ ตอนนี้มีการตั้งค่าไว้ว่า Copy ให้ออกนี่นะครับ T B นะครับ Print นะครับ ก็อันดับหนึ่งนะครับ ให้ออกอยู่ที่ T B นะครับ ลำดับต่อไปถ้ามันเต็มก็ออกมาที่ T C นะครับ นี่ต่อไปหรืออ่ะถ้าเผื่อผมต้องการ Copy ให้ออก T A นะครับ ผมเลือกตัวนี้เลย แล้วก็ผมเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลำดับหนึ่งนะครับ ส่วน T A เต็มนะครับ อันดับต่อไปก็คือผมจะมาให้ออก T B นะครับ อันนี้เราก็กดโอเคได้เลยนะครับ นี่ก็กด เอ ซี ออกมา ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นการปรับง่ายๆในการการใช้งานของ Finisher นะครับของเครื่อง Advanced นะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้หลายรุ่นเลยนะครับ จะเป็น Advanced ที่มี Finisher แบบนี้ครับ ตั้งแต่รุ่นกลางเลย หกศูนย์หกห้า หกสองหกห้า หรือจะเป็น แปดศูนย์แปดห้า หรือเป็น แปดสองศูนย์ห้า พวกเครื่องตัวใหญ่ก็ปรับใช้งานอย่างนี้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมีอะไรดีๆมา เดี๋ยวแนะนำอีกทีนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ